สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ครัว Easy by Naya Kitchen วันนี้จะมาแจกสูตรขนมปั้นสิบบ้านคุณยาย เพื่อไม่ให้พลาดสูตรเด็ดดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพราะว่าในคลิปหน้าเราจะมาบอกสูตรการทำตัวแป้งขนมปั้นสิบ ส่วนในวันนี้เราจะมาเริ่มจากการทำไส้ขนมปั้นสิบกันค่ะ ส่วนผสมลงไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เริ่มจากการใช้หัวไชโป๊วหวาน หนึ่ง กิโลกรัม นำมาล้างทำความสะอาดประมาณ สามถึงสี่ น้ำ เพื่อไม่ให้กลิ่นฉุนจนเกินไป หลังจากนั้นเราจะบีบเอาน้ำออกและพักไว้สักครู่ค่ะ ต่อไปเราจะนำหัวไชเท้าที่เราล้างทำความสะอาด นำมาสับให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เมื่อเราสับครบหมดแล้วเราก็จะได้แบบนี้นะคะ ในขั้นตอนต่อไปเราก็มาหั่นหัวหอมกันต่อเลยค่ะ หั่นสไลด์เป็นชิ้นแบบนี้เพื่อที่จะง่ายในการเคี่ยวส่วนผสม ใช้หัวหอมประมาณ หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ เมื่อหั่นจนครบหมดแล้วไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ เราใช้งาขาว ห้าร้อย กรัมนำไปคั่วในกระทะ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้ไฟอ่อนนะคะในการคั่ว และก็ต้องคอยระมัดระวังคั่วอย่างสม่ำเสมอนะคะ ใช้เวลาคั่วไม่นาน สิบห้า นาทีค่ะ เมื่อสีของงาเริ่มเปลี่ยน มีกลิ่นหอมนิดๆ เราจะทำการปิดเตา แล้วเทใส่ในภาชนะ พักเอาไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ มาคั่วถั่วกันต่อเลยนะคะ ใช้ถั่วลิสง ห้าร้อย กรัมค่ะ จะใช้เม็ดเล็กหรือเม็ดใหญ่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะ เราใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อน คั่วประมาณ สามสิบ นาที ให้สังเกตดูว่าสีของเปลือกลิสงเริ่มแห้งและมีสีไหม้นิดๆก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ หลังจากที่คั่วเสร็จแล้วนะคะ เราจะปล่อยให้เย็นลงสักครู่แล้วจึงแกะเอาเปลือกออก แล้วในตอนนี้เราก็เตรียมส่วนผสมครบจนหมดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการผัดไส้นั่นเองค่ะ ตั้งกระทะใช้ไฟกลางแล้วใช้น้ำเปล่าประมาณหนึ่งถ้วยเทลงไปได้เลยค่ะ น้ำจะเป็นตัวช่วยเพื่อให้น้ำตาลปี๊บละลายได้ดีในความร้อนนั่นเองค่ะ ใช้น้ำตาลปี๊บหนึ่งกิโลครึ่งหรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กรัมค่ะ จากนั้นก็กวนให้น้ำตาลปี๊บละลายได้เลยค่ะ หลังจากที่น้ำตาลปี๊บละลายดีแล้วก็ให้ใส่หัวไชโป๊ที่เราสับลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยหอมหัวใหญ่ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดส่วนผสมให้เข้ากัน หลังจากนั้นเราก็จะปล่อยให้ความร้อนเคี่ยวไส้ขนมของเราต่อไปเรื่อยๆ เราจะได้มาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ถั่วลิสงที่เราแกะเปลือกออกแล้วนะคะ เราจะนำมาตำนะคะ ใครจะตำหรือบดก็ได้ค่ะ เราจะไม่ตำจนละเอียดมากนะคะ ความละเอียดประมาณนี้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ใช้ความอดทนหน่อยนะคะ เนื่องจากใช้เวลาในการเคี่ยวนานประมาณ สาม ชั่วโมง คอยดูและคอยผัดไส้เป็นบางครั้งนะคะ รอดูจนกระทั่งน้ำจะค่อยๆแห้งไปเองค่ะ และในตอนที่น้ำกำลังแห้งนะคะ เราจะเปลี่ยนมาใช้ไฟอ่อน หลังจากนั้นเราก็จะกวนอยู่เสมอนะคะ เริ่มจะใช้ได้แล้วค่ะ ระวังอย่าให้แห้งและไหม้นะคะ หลังจากนั้นเราจะมาปรุงรสชาติกันนิดหน่อยด้วยเกลือป่น หนึ่งถึงสอง ช้อนชา ทั้งนี้ก็แล้วแต่ชนิดของหัวไชโป๊หวานที่เราเลือกนะคะ เทคนิคง่ายๆก็คือการชิมรสชาตินั่นเองค่ะ ตอนนี้เนื้อสัมผัสใช้ได้แล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ส่วนผสมที่เหลือกันค่ะ ใส่ถั่วลิสงบดลงไปเลยค่ะ แล้วตามด้วยงาขาวที่เราคั่วเทลงไปได้เลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันโดยที่เรายังใช้ไฟอ่อนนะคะ ที่สำคัญระวังอย่าผัดจนแห้งเกินไปนะคะ เพราะเวลาที่ไส้ขนมของเราเย็นตัวลง มันจะแข็งจับตัวเป็นก้อน ทำให้ยากในการนำมาปั้นไส้นั่นเองค่ะ เมื่อคลุกเคล้าส่วนผสมได้ที่แล้วก็ให้ปิดเตาได้เลยนะคะ แล้วตอนนี้เราก็ได้สูตรไส้ขนมปั้นสิบบ้านคุณยาย อย่าลืมเอาไปลองทำกันดูนะคะ อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคะ ในตอนท้ายคลิปเราจะสอนวิธีการปั้นไส้ขนม นี่คือไส้ขนมหนึ่งกิโลกรัมที่เราผัดในวันนี้ ส่วนตัวช่วยในการปั้นไส้มีเพียงแค่น้ำเปล่าเท่านั้นค่ะ ปั้นขณะที่ไส้กำลังอุ่น หยิบออกมาเป็นก้อนและบีบให้เป็นก้อนกลมๆนะคะ ถ้าหากไส้ขนมติดมือในขณะที่เราปั้นนะคะ ก็แค่จุ่มมือในน้ำเปล่าแล้วก็ทำการปั้นต่อได้เลยค่ะ และไส้ขนมที่เราทำในวันนี้นะคะ สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นอยู่ได้ประมาณหนึ่งเดือนเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการทำตัวไส้ขนมปั้นสิบ และในคลิปหน้าเราจะมาทำตัวแป้งกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามแล้วเจอกันค่ะ